กำลังมองหารถเล็กกระทัดรัดดีไซน์น่ารักที่ขับไปเรียนก็ได้ ขับไปส่งลูกก็สะดวกต้องคันนี้เลยค่ะ Nissan March หนึ่งจุด สอง อี ตัวนี้นะคะ ราคาน้องอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มที่ตัวกระจังหน้ากันเลย ตัวนี้นะคะเขาก็ออกแบบมาเป็นโครเมียมนะออกแบบมาค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับดีไซน์ของเขาไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector มาให้เลยค่ะ พามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเริ่มที่พวงมาลัยเลยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย แล้วก็ตัวแอร์นะคะ ก็สามารถปรับขึ้นลงได้ตามปกติเลย ส่วนวิทยุนะคะ ตัวนี้รองรับเป็น เอฟ เอ็ม นะคะ ก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ มีช่องใส่ ซี ดี มาให้ด้วย สะดวกสบายมากเลยค่ะสำหรับน้องนิสสันคันนี้นะคะ ก็จะมาในรูปแบบของเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่ถนัดเกียร์นี้ก็แนะนำเลยนะคะ สะดวกมากๆ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นช่องเก็บของนะคะ เป็นสำหรับใครที่อยากวางขวดน้ำหรือว่าของเล็กๆเนี่ยก็มีมาให้ด้วย ตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นวัสดุเป็นผ้านะคะ ก็จะมีความนุ่มใครที่ชอบความนุ่มเนี่ยแนะนำเลยนะคะ เดินทางไกลๆอาจจะเมื่อยแนะนำเป็นเบาะนี้เลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตรงนี้ด้วยสำหรับน้องนักศึกษานะคะที่แบบแต่งหน้าไปโรงเรียนสักหน่อย นี่สะดวกสบายมากมีกระจกให้ด้วยนะคะ เห็นคันเล็กๆอย่างนี้นะคะ จะบอกว่าเจ้านิสสันตัวนี้เนี่ยก็สามารถขนของได้เยอะเลยนะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ก็เขาจะมีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยอยากได้พื้นที่มากขึ้นเราก็เอาอันนี้ออกฟึบแล้วก็กดพับเบาะลงไปอย่างนี้ได้เลย ก็จะมีความกว้างภายในที่มากขึ้นด้วย เดี๋ยวจะใส่น้ำให้ดูนะคะ นี่ ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆเลย ขนาดเป็นน้ำแพ็คใหญ่ไซส์ขนาดนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจน้องนิสสันคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อที่ contact ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้อ้างว่าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ